นางพญาโกโด อลังการจัง
คุณนะนางพญามึงอะ
<laughs> เหมือนละ
เหมือนเคยเจออยู่แถว
เฮ้ย
เหมือนเคยเจออยู่เกมอื่น
คน มีคนที่ กล้าซื้อฮีโร่มาเพื่อเอาตัวนี้เหมือนกูด้วยนะ
เหมือนเคยเจออยู่ในซ่องอะ
ฮะ โอ้ยถ้าแม็กกี้แม่งซื้อทั้งสองฝั่งอ่ะ
เออแม็กกี้มีสองฝั่งเอาดิ
เออ
อีกฝั่งหนึ่งคือตัวอะไร
ฝั่ง hunter ไง กันเบดอ่ะ
เฮ้ยแม็ก แม็กมัดครับ ได้เองเลย ต่อครับต่อครับต่อ
<laughs> ร้องทำไม
I don't have time for your idle chatter. The unevolved will see
โอ๊ย ลืมมองนี้เลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
What
ลองกันแหละ
เพื่อ
ไม่ skill มันช้าถ้าลามมันเข้าแต่แรกนะกูตายไปแล้วเว้ยเต้ย
อืม กลัวโดนคุมมาตัวปลอมเนี่ย
ถ้ามันหนึ่ง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเลยคลิปดังมาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
AOE ไอ้กู6พอดีไงเมื่อกี้ก็เลยเข้าได้
ไอ้เหี้ยตรงแม่งเข้าตรงกลางพอดีเป๊ะเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา
ลุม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 
ไม่ได้
หาเทล่าพอดีเลยพี่น้อง
เอาลงแล้ววะ
วงแตกวงแตก
เอานั่นมาตาม
อย่าจะแตกกูดิ
เอาได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยกูไม่มีแล้วนะ
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ยมึงถอยเถอะพี่น้อง
ระวังแล้วว่ะ
คาราคาราคารา
ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว เอาเลย
แม่จ้าแม่งมาหมดเลย
โอ้ยกลับเถอะ
เชยังได้อยู่
ตีลามากอัดแต่กูอยู่นั่นแหละตายเลยไหม
ไหนไปไหนไป
เอ้ยเฮีย มันจะคิดทำไมเนี่ย
อุ้ยมานาหมด ไอ้สัตว์เอ้ย
กูถอยก่อนนะ ฮาเทล่า
มันยังไม่หกเลยเนี่ย เดี๋ยวเปรียบสุดลา
มานะ
ไปเลยกลางสอง
กูเห็นเบฮีอ่ะอยู่แถวเนี้ย
เอาไปทียังไม่ตายเหรอ
เออ
นี่กูไม่ได้ฆ่านะเว้ยคีบฆ่า
โอ้โหลา เออเฮ้ยใครโดน
ไอ้เหี้ย ฆ่ามัน
สโลแล้ว
มันก็ต้องมา
เอ้ยซัมมอน
ใช่ไหม
มัน
เวลยัง7-8เฮ้ยเวลอ๋อ
โอ้
พร้อมตายแล้วพร้อมตายแล้ว กระตุกเชือกโอ้ยร้อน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 
ถอยเลยถอยเลยถอยยาวถอยยาว
เกือบตาย เกือบตาย อ๋อเราไม่มีด็อกเตอร์
แต่เราดีกว่าเพราะว่าเก
ใคร อ๋อเบฮีนั่นมาได้บิงใช่ไหม
ไอ้ป้อม ใช่กูเกือบตายอะโดนปั๊มอ่ะ
โอ้ โอเคสโลแล้ว เยส
ไปเฮียตั้ม
ไม่เห็นติยังไม่เห็นติยังไม่เห็นติยัง
มีแล้วกูมีอันตีแล้ว
โอเค
เบฮีมีอันติหรือยัง
ไม่รู้จะไปรู้ไหมล่ะ
<laughs>
ชิบหายแล้วไม่มีใครอยู่ สโลแล้ว ออนตลอด
วะเข้าไม่ถึงวะ
เข้าไม่ถึงตรงไหนตรงไหนวะ
กูไม่รู้
ทำไมพูดนี้
สวยว่ะสวยมากเลยอะ ชนะละ
เปิดภาพต้องกลับมา
โอ้ยเฮียเหอะ
ตายเลยกู
ของตัวใครตัวมันเด้อ
เออ
อ้าวเต้ย
ตัวใครตัวมันเด้อ เย็ด เฮ้ย
แขนแขน
ดี โฉมาก
top five ไหมไม่ top five เว้ย
ไม่ตายหรอก
ชิบหายละ
ถอยไปก่อนก็ได้มีด็อกเตอร์ตัวเดียว
เออเฮ้ยเฮ้ย ทำไว้ทำไอ้โอ้ย
เอ้ย ขอโทษ
ไปนี่ ตัวเหี้ยอะไรวะ
คือเต้ยถ้าจะกูลงแล้วไม่ต้องดึงนะ
ไม่ กูเฮียเกือบดีคนอยู่ข้างหลังเฮีย
ไม่พี่ขังแล้วไง
เกือบแล้ว เออ
คราวหลังคือถ้ากูลงอันติปุ๊บ
เออขอโทษขอโทษขอโทษตะกี้นั่นเอง
แต่ถ้าเว้นมาติดึงมาแต่ถ้ากูติแล้วขังเลย แต่กี้สวยอยู่ไม่เป็นไร
For the evolution of the races.
โอ้ยอะไรวะ
โดนกันเกียร์เป็นแค่แล้วลำไง
มายาฮู
เออนั่นแหละ
Evolved will see.
ปักเลยครับ
For the evolution of the races. The Great One
โอ้ปลามา เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันล็อก
The races.
อย่ามาอ้าง
นี่หวังดีแล้วเนี่ย
ที่มึงจะดึงให้มันตายไป
Trust my
เต้ยดีมากเต้ยล้ามดีมากเต้ยที่ชอบ
Evolution of the races. I
อะไรหวังดีจริงๆนะเนี่ย
เออเกือบ
มันจะเอาโซ่ตรวนไว้ไง
กลัว กลัวมากเลยตะกี้ผลักเข้าไปหามันอะ
โกหกหอยท้อง
ผลักออกผลักออกไปดู replay ได้เลย
โกหกหอยท้องเสียเว้ย
เอาจริงๆเอากู
เอ้ยเบฮีเบฮีเบฮีโอ้ยเฮียโดนละ
คิดยังไง
ก็ไม่รู้อ่ะ
เออเพื่อนกูไม่อยู่
The Great One has Your end is imminent. The unevolved will see.
ดูเลือดกูดิ
ชนะละ เอออะไรวะ